สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับมีพระยอดธงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับ รุ่นเสาห้า ปี สองพัน ดอกไม้จะบาน หรือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ รุ่นนี้สร้างนะครับแจกทหาร ตำรวจตระเวนชายแดนภาคใต้ครับ สร้างโดยนาย ภูสนะ ปรีมาโนชนะครับ อดีต รัฐมนตรีประจำสำนักนายกในคราวนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าพระยอดธงเนี่ย มีการจัดสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ โดยวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อเป็นขวัญ <coughs> และกำลังใจ นะครับ ให้ทหารแล้วก็ผู้ที่จะออกรบ นะ นะครับ ก็รูปทรงพระเนี่ยนะครับ รูปทรงพระเนี่ยจะเป็น พระพุทธนะครับ พิมพ์พระพุทธนั่งมือซ้ายวางบนบนตัก แล้วก็มือขวาวางบนเข่าคว่ำนะครับ คือพิมพ์เนี้ยเขาเรียกว่าพิมพ์ มารวิชัยนะครับ หรือว่าพิมพ์ชนะมาร นะครับ เป็นพิมพ์ชนะมาร หรือสะดุ้งกลับ ปลุกเสกในพิธีเสาห้านะครับ เสกในพิธีเสาห้า ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเหมาะสำหรับการปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ โดยโบราณเนี่ยจะเชื่อว่าเสาห้าเนี่ย นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่แข็งแกร่งและมีพลังมากนะครับ ซึ่ง ประกอบพิธีเสาห้าเนี่ยจะมีพุทธคุณ ด้านคงกระพัน ชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย โดยนะครับ พระรุ่นนี้นะ พระรุ่นนี้นะ สร้างมีสามเนื้อ ทองคำนวะ แล้วก็ตะกั่วเถื่อน ที่เห็นในในคลิปเนี่ย องค์นี้นะครับ เป็นตะกั่วเถื่อนนะครับ ด้านหลังจะมี ปริสุทโธ นะครับ เสาห้า สองพัน นี่นะครับ พุทธคุณบอกเลยว่าโดดเด่น นะครับ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย เชื่อกันว่าผู้ที่บูชาเนี่ย นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายต่างๆนะครับ มีชัยชนะเหนือศัตรูด้วย นะ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นะครับ พระบอกเลยนะครับ พระ รุ่นนี้ แขนใหญ่สังคติชัด นะ นะครับ สังคติคมชัด นิ้วมือชัดเห็นไหมครับ นิ้วมือชัด ดูครับ ดูกันชัดๆเลย พระยอดธงหลวงพ่อคูณ ปี สองห้าสี่สาม นี่ครับ เทียบกันดูครับ เห็นไหมทั้งสององค์ นะครับ คมชัด สังคติชัด แขนใหญ่ เกศเรียว แหลม ลักษณะคล้ายเปลวเพลิงขึ้นไป สวัสดีครับ